สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวบ้านบาร์บี้ให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบ้านบาร์บี้กันเลย นี่คือบ้านบาร์บี้ภาพรวมของเรานะ เดี๋ยวเราไปดูตรงแรกกัน
ได้เวลาหลับสบาย
อันแรกจะเป็นห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัวค่ะ
ทุกสัปดาห์
นี่นะ เป็นห้องครัว
เดือนรวมมูลค่ากว่า
นี่นะ
400,000 บาทเพียงส่งซองเปล่า
เรามาดูนี้ก่อน
ได้กันนะคะเป็นไงวันนี้
นี่นะ อันนี้เป็นแก้ว เป็นแก้วแบบนี้ เป็นแก้วแบบนี้นะคะ แก้วแบบนี้นะ แล้วก็ลูกแก้วที่สองจะเป็นแก้วแบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะก็เป็น นี่ค่ะ เป็นกล่อง นี่คือกล่อง อันนี้ นะ โอ้พังค่ะพัง โอเคได้เลยนะคะ ก็ ใส่เป็นถ้วยรางวัล นี่คือถ้วยรางวัล
ข้าขอดูหน้าเจ้าหน่อยได้ไหม
พระองค์อยากเห็นหน้าข้าจริงๆหรอ
เทพธิดาของข้า
นี่ก็เป็นเพชรนะคะ ขอเก็บ แล้วมาดูต่อไปจะเป็นไม้คูเป็นของเล่น ของ อันนี้เป็นกระทะ หม้อเปิดได้นะ เปิดให้ดู
เชิญชมรายการ Miss Grand Thailand 2015 รอบ Preliminary ร่วมเชียร์และลุ้นก่อนรอบตัดสินได้ในคืนวันอาทิตย์ที่
นะคะเปิดได้ เราใส่แป้ง
10 พฤษภาคมนี้ทางช่อง
ก็เลยจะแบบ
7 สี
เละหน่อย อันนี้ก็คือเตาหลิว
โอ๊ยมายืนอะไรกันตรงนี้เร็วๆเปลี่ยนชุด ชุดฉันล่ะ แล้วทำไมนางหาไม่ขึ้นแสดงโชว์ก่อนล่ะคิวแสดงมันหลังพวกเราไม่ใช่หรอ ก็ของแกนี่แหละทำให้พวกแกถูกตัดสิทธิ์อ่ะ ตัดสิทธิ์
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นแก้วน้ำนะคะ อันนี้เหยือก เค้ก ก็อันนี้เป็นเครื่องปรุงเปิดได้แต่เปิด ให้ดูนะคะ นี่ค่ะเปิดได้ เรามาดูของในตู้เย็นกัน เราจะออกก่อนเลย นี่ค่ะ มีนม อันนี้ก็เป็นคุกกี้นะคะรูปหัวใจสองอัน สีฟ้ากับสี อันนี้เป็นเขียงค่ะ เขียง อันนี้เป็นขนมปัง น้ำส้ม ก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีอีก ของตัวเองก่อน โอเคค่ะ ก็อันนี้เป็นถังขยะค่ะ น่ารักไหมถังขยะ แล้วก็มีเป็นเก้าอี้ทานอาหาร นี่ก็คือโต๊ะ ก็มีแก้วพิซซ่า แล้วก็ถ้วยอยู่ แล้วก็เป็นพับ ไอเป็นปิงโน นะเป็นปินโนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพัดลมมันสามารถ ได้ แล้วก็อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำเด็กก็มีเด็กชื่อว่าโวริต้าอาบน้ำอยู่นะ อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ข้างในก็ไม่มีอะไรเราไม่ได้ใส่ ก็มีเก้าอี้ เราจะไป ดูไอ้นี้กันก่อนนะ ตรงนี้จะเป็น อันนี้ก็ เป็นบาร์บี้ชื่อว่าสลาฟิน่านะ ก็อันเป็น ตัวอีใต้เตียแล้วก็เป็น หน้า เป็นสร้อย แล้วก็มีเป็นแบบนี้เป็นเชือกแล้วก็
สิ่งที่ทุกคนรอคอย
นี้เป็น
ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ ทีมที่ชนะเลิศและก็เป็นเอกฉันท์ในค่ำคืนนี้ และก็จะพิชิตเงินรางวัล
แล้วก็เป็นในนี้
50,000 บาทนะคะ
เป็น
โอ้ ได้แก่ทีม
กำไลของเราแล้วก็กระจก แล้วก็เป็นตัง กำไลอีกอันนึง แล้วก็อันนี้เป็นพวงกุญแจอยู่กี่บาท
สมอสี หฤทัยอรนภาปัญชาและยิ่งยงค่ะ เชิญทุกคนขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วก็เป็น แบบนี้
ขอเรียนเชิญคุณชายขึ้นมามอบรางวัลค่ะ
แล้วก็ นี้ ก็เป็น รองเท้า ค่ะ รองเท้า แบบอันลุง บ้านเราเละแล้วนะ ก็เคลียร์ก่อนนะ โอเคนะเดี๋ยวก็จะไปสรุป แล้วก็เป็นอันนี้ชื่อว่าสตาร์บริต้านะคะเป็นแม่ของโวริต้า แล้วก็มีม้านะคะ ม้าตัวนี้ชื่อแลนโบนะคะเป็นม้าของ เวริต้านะคะ อยู่ในคอก อันนี้เราสร้างคอกมันเองด้วย นี่นะคอกมันก็เป็น อันนี้เป็นถ้วยอาหาร
พี่คิดว่าชนะฉันได้แค่ครั้งเดียว จะหมายความว่าชนะตลอดไป มาจะใช้ให้ทำอะไรก็รีบใช้ พวกเราสามคนไม่ต้องมารับใช้พวกฉันหรอก
อันนี้ก็เป็น ถุง
ฉันไม่อยากจะได้ชื่อว่าเป็นพวก ชอบซ้ำเติมคนอื่น
แล้วก็อันนั้น
เจ๊เดี๋ยวพวกเรานะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปฉลองกันดีกว่าโอ้รอโอกาสนี้มานานมากเลย
อันนี้เป็นที่ตัดคุกกี้ อันนี้เป็นพวกหนังสือ
จะคิดว่าฉันจะซึ้งน้ำใจแกนะนางคอหัก มันนางเอกมากเลยนะ
อันนี้เป็น เรื่องน้ำอัดลม แล้วก็แบบอันนี้นะมันเขียนว่า อยากกินน้ำอัดลมเยอะนะคะเดี๋ยวปวดท้อง ก็ อันนี้เรื่อง
เลยโยกนะ
นี่ชั้นนี้ เราภูมิใจนำเสนอเลยเราทำเองนะ แล้วก็มีหวีด้วยแหละ นี่ทำเองนะคะก็มีช่องอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีข้างบนก็เป็นแบบนี้เป็นพวกของใส่แล้วก็มีอันนี้ต่อ
โทษนะคะ ฮันนี่รู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะคะ ก็เลยกลับบ้านมาแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็น
ไม่ค่ะ
กระเป๋า
ฮันนี่ไม่เป็นไรมากค่ะ ฮันนี่ไม่ได้โกรธคุณชายค่ะ
อันนี้
ถ้าไงอ่ะ วันหลังเราค่อยมากินข้าวกันใหม่แล้วกันนะคะ
เป็นกระเป๋าแบบนี้ ก็นี่ค่ะเป็นตุ๊กตาอันนาของโลลิต้า แล้วก็นี่เป็นชุด แล้วก็ เป็นชุดแบบนี้
ก็บะหมี่ไง อย่าดูถูก หน้าตาอาจจะธรรมดาเป็นบะหมี่นะแต่ว่ารสชาติเป็นไง ขั้นเทพเลยของพ่อ
แล้วก็ตรงนี้ ก็แต่งงานตัวนี้ มันกำลังจะแต่งงานนะคะมันก็เลยลองชุดไว้ก่อน เนี่ยมันลองชุดไว้ก่อน เนี่ยสวย มันลองชุดไว้ก่อนนะคะมันก็เลยชุด ก็ เป็น ไปแล้วก็เป็นกระจกแบบนี้ ให้มันเห็นทั้งตัวเดี๋ยวเรา เนี่ยที่มันเห็นทั้งตัว นี่ แล้วก็อันนี้เป็นทีวี ก็เป็นอันเนี้ยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บายค่ะถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคอมเมนต์มาตรงด้านล่างได้เลยนะคะ ค่ะก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ